ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องประคอง ชาแนล นะครับ วันนี้ได้มาตัดผมที่ร้านจิ๊บแฮร์คัท ตัดผมชายสวิตสวะหลังตลาดศรีเมือง ให้กับสน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับ
นี่นะครับประคอง ชาแนล มาตัดผมนะเป็นช่างตัดผมด้วยนะ มาตัดผมที่ร้านจิ๊บแฮร์คัทถนัดซอยนะครับ
อ่า
สี่แยกไม้ไผ่ขโมนะครับเนี่ยไปเลยเลยครับ นะครับ
อ่า
เลยเนี่ยไปเนี่ยได้ครับ นะครับ
ครับเป็นขั้นตอนการตัดผมนะครับรองทรงกลางนะครับโดยการใช้ตัว ศูนย์จุดห้า ในการรองขึ้นไปนะครับไปเชื่อมกับตัวหวีใหญ่นะครับตอนนี้อยู่ในระหว่างขั้นตอนการเก็บรายละเอียดนะครับ ตัดผมด้วยความประณีตนะครับ จิตใจงามนะครับไม่วู่วามง่าย ค่อยๆไถค่อยๆเดินปัตเตอร์เลียนไปนั่นเองนะครับ เป็นช่างฝีมือดีมีระดับเลยนะครับ หลักการตัดผมก็คือใช้ตัว ศูนย์จุดห้า ในการลองนะครับใช้นวัตกรรมใหม่นั่นเองหลังจากนั้นเมื่อลองเสร็จนะครับเราก็ใช้กรรไกร ฟันซอยนะครับแล้วก็เก็บด้วย นะครับกรรไกรตัดอีกทีหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็จะเก็บรายละเอียดนะครับด้วย หวีใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาการขอบนะครับเก็บรายละเอียดแล้วก็การหน้าโกนหนวด ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับเกี่ยวกับหลักการง่ายๆนะครับในการตัดผม รองทรงกลางนั่นเองนะครับ ประครอง ชาแนล นะครับตัดผมให้กับสน.จิ๊บท้องถิ่นไทย ในนามยูทูบเบอร์ด้วยกันนะครับ มาดูมาชมกันต่อเลยนะครับทรง skinhead ต่อเลยครับ
ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องถนัดไม่ใช่
Wow.
ประคองนะครับประคอง ชาแนลนะ
แล้ว
นะครับวันนี้ก็มาที่ร้านจิ๊บเฮคัทนะครับ ตัดผมชายซอยวิศวะหลังตลาดศรีเมืองนะวันนี้ได้มีโอกาสมาตัด นะครับ
ที่ทำไมมันไม่หลุดวะ
อยู่เพชรบุรีนะครับ อยู่ที่
มาตัดถึงราชบุรีแล้วเนี่ย
หาดเจ้าสำราญนะครับหาดหาดเจ้าสำราญเนาะ
หาดเจ้าสำราญ
หาดเจ้าสำราญนะครับมาตัดที่นี่นะครับ ลูกค้าของเราก็ใจดีมากเลยนะครับ
<laughs> ลูกค้าให้ทดลองด้วย ไม่ได้ทดลอง
ครับครับ
เป็นลูกช่างตัดผมเจ็บไหมหนู
ครับตอนนี้อยู่ในขั้นตอนในการโกนการขึ้นไปนะครับ การขึ้นไปเราก็จะถ่ายขึ้นไปแนบขึ้นไปนะครับ นะครับ หลักการไถก็คือใช้ตัวเบอร์สามนะครับในการลองขึ้นไปนะ จากด้านบนนะครับมาด้านขวาแล้วก็มาด้านหลังนะครับ ค่อยๆไถขึ้นไปนะครับก็จะทำให้ เกิดความเนียนนะครับความเนียนก็จะนะครับ
เนียนเนียนเนียนไม่ต้องห่วง
เนียนนะครับ
skinhead แน่
วันนี้ได้สองทรงเลยนะครับประคอง ชาแนลนะครับสองทรง
ลองทรงก็ได
รองทรงกับ skinhead วันนี้
้ เออ
อยู่ในคลิปเดียวกันนะครับ ตัดออกมาดีเลยนะครับมันก็จะหล่อแล้วก็ดูดีนะ มีเสน่ห์นะครับ ใช้ทักษะวิชาชีพตัดผมนะครับ เป็นช่างนะครับมานานนะครับ หลายปีรู้สึกว่าจะสามสิบกว่าปีแล้วเนาะ
สามสิบปีแล้ว
อ๋อครับ
เรียนมา
ครับ
เรียนจากร้านแก้วรู้จักป่ะร้านแก้วร้านแก้วดังมากนะโรงเรียนสอนตัดผม
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ยังอยู่ไหม
มันยังอยู่
เอ๊ะมันก็เท่ากันดีนะมันไม่แหว่งนะ
ครับอืมเท่ากัน
ครั้งนี้ทำไมมันไม่ออกอ่ะ
โอเค ได้แล้วเนาะ โอเค
โอเคแค่นี้อ่ะ
ครับ
ได้ห้าวิแล้วใช่ไหม
อ่าโอเค
ยังยังไม่โอเค
ยังสนุก
ตัดต่อไป
ยังสนุก
ขอจบการนำเสนอการตัดผมรองทรงกลางและทรง skinhead เพียงเท่านี้ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ประคอง ชาแนล เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ